ข้อความจากสภาอาร์คทูเรียน โดยแดเนียล สแครนตัน เรื่องเมื่อกลุ่มมนุษย์ต่างดาวอื่นเข้ามาหาเราอีกครั้ง ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เราภูมิใจในมนุษยชาติมาก และเราแสดงความภาคภูมิใจนั้นทุกครั้งที่เราติดต่อกับกลุ่มอื่น กลุ่มบีอิงแสงหรือสิ่งมีชีวิตอื่นที่เฝ้าสังเกตคุณและผู้ที่ต้องการสนทนาเกี่ยวกับความก้าวหน้าของคุณ บางครั้งกลุ่มเหล่านี้ต้องการเข้าใจว่าเหตุใดสิ่งต่างๆบนโลกจึงเป็นเช่นนั้น และบางครั้งพวกเขาก็อยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับอารยธรรมนี้ พวกเขาต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมและพวกเขาสามารถสังเกตคุณทุกคนด้วยความรักและความเห็นอกเห็นใจมากกว่าการตัดสินและความกลัว และเมื่อเราอธิบายให้คนอื่นๆรู้ว่าคุณสวยแค่ไหนภายใต้สถานการณ์นี้ พวกเขาบางคนคิดว่าเรากำลังมองคุณผ่านแว่นตาสีกุหลาบ หรือว่าเราเป็นเพียงภาพลวงตา แต่เราไม่ได้เห็นแค่การกระทำของมนุษย์เท่านั้น แต่เรายังเห็นพลังแรงสั่นสะเทือนหัวใจของความเป็นมนุษย์และนั่นคือสิ่งที่เรามุ่งเน้น นั่นคือสิ่งที่เราบอกคุณอยู่เสมอว่ามีความสำคัญเช่นกัน เราบอกคุณเสมอว่าการสั่นสะเทือนของคุณมีความสำคัญมากกว่าสิ่งที่คุณทำ และเรายืนหยัดในการประเมินนั้น เรายืนหยัดในมุมมองของเรา เพราะเรารู้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการวิวัฒนาการของจิตสำนึกบนโลก และนั่นไม่ได้สะท้อนให้เห็นตลอดเวลาที่เราสังเกตทุกการกระทำทุกคำพูด เราทราบดีว่าต้องใช้เวลากว่าที่วิวัฒนาการของจิตสำนึกของคุณจะสะท้อนให้เห็นในโลกรอบตัวคุณ และเราขอเชิญคุณเข้าร่วมในความรู้นั้นกับเรา รู้ว่าสิ่งต่างๆกำลังดีขึ้น และไว้วางใจเราเพราะเราสัมผัสได้ในสิ่งที่คุณไม่สามารถรู้สึกได้ เรามองเห็นได้ในสิ่งที่มองไม่เห็น และเรารู้ในสิ่งที่คุณไม่สามารถรู้ได้ ทุกอย่างจะชัดเจนสำหรับคุณในที่สุด ว่าเวลาที่คุณอาศัยอยู่นี้สร้างการเติบโตและการขยายตัวอย่างมากได้อย่างไร แม้ว่าคุณจะมองไม่เห็นสิ่งที่คุณไม่ชอบในตอนนี้ก็ตาม หากมีบางสิ่งที่คุณไม่ชอบเกี่ยวข้องกับโลกภายนอกที่วุ่นวาย ให้คุณเลิกสนใจ ให้คุณปรับให้เข้ากับการสั่นสะเทือนสูงที่อยู่ในตัวคุณ ปรับตัวให้เข้ากับความคิด ความเชื่อ ความรู้สึก และจักระของคุณ และรู้ว่ามีจักรวาลที่กว้างใหญ่ในตัวคุณมากที่สุด เท่าที่เคยมีมาบอกนอกตัวคุณ และให้คุณตระหนักด้วยว่ามีโอกาสที่หากมีบางสิ่งภายนอกตัวคุณที่คุณไม่ชอบ คุณกำลังต่อต้านและอาจต่อต้าน จากนั้นก็มีบางสิ่งในตัวคุณที่จะได้รับความสนใจแบบเดียวกัน ปฏิกิริยาเชิงลบแบบเดียวกัน เราขอเชิญชวนให้คุณรู้สึกถึงสิ่งที่เรากำลังพูดถึงในการส่งสัญญาณนี้ ซึ่งเป็นการขยายตัวและการวิวัฒนาการของคุณ เพราะมันอยู่ที่นั่น ด้านล่างหรือใต้ชั้นของการต่อต้านที่คุณมีต่อสิ่งที่อยู่ในโลกของคุณตอนนี้ และถ้าคุณทำได้เราสัญญาว่าคุณจะรู้สึกถึงบางอย่างที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อน คุณจะรู้สึกถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณมากขึ้น และไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านั้น เมื่อเราเห็นคุณ เราเห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณปรากฏขึ้นทีละน้อย ตลอดเวลา และนั่นคือเหตุผลที่เราภูมิใจในตัวคุณมากที่นี่และตอนนี้ พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน และเรามีความสุขที่ได้ติดต่อกับคุณ โดย Boos Day